โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องแหล่อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยพบพ้อกับน้องแหล่มื้อนี้แวะมาเตาถ่านเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยเด้ทางป้าแอนนาเพิ่นก็กำลังบั้นฟืนแม่เฒ่าเพิ่นเนาะ เพิ่นก็หากะมา ยังบ่ได้กินแต่ข้าวเช้าซ้ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่เฒ่าเพิ่นก็ยังกินข้าวอยู่เนาะ โดย ปาโต ทางเตาถ่านป้านางเพิ่นก็ถมเรียบร้อย จูดเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ ปาโต ยินเพิ่นว่ามื้อน่ะฝนตกก็เลยยังบ่ได้ถมแล้วมื้อนั้นเนาะ ถมแล้วแต่ข้างเดียว ถ่านป้านางเพิ่นก็ได้ มามื้อวานนี่เพิ่นก็คือสิถมแล้วเบิด เพิ่นก็จูดแต่มื้อวานนี่เพิ่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นฮูแปวบ่เนาะ อันนี้ ย่านมันบ่ไหม้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดฮูแปวปล่อยไว้ ถ้ามันไหม้เข้าไปในพุ้นแหละเนาะ จั่งว่าถมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย สบายดีเด้อป้าแอนนา โดย ยังใส่แซมแต่ไม้น้อยอันนี้ จักหน่อยก็ได้ถมเลยเนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อที่ผ่านมาฝนตก บ่ได้สู่ไปหาฟืนปานใดแม่เฒ่าก็ได้เนาะ มีแต่เพิ่นไปหามื้อนี้ หาไม้น้อยมาใส่หลังมันเนาะ เอ้า ปาโต มื้อนี้คะแนอากาศมันบ่แดดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นเย็นๆหน่อยหนึ่ง ก็พอกองถ่านก็ได้ จูด แล้วจูดแต่วานนี้ติแล้วนะ จูดเช้านี้บ่ เออ สบายดีเด้อแม่เฒ่า โดย ใส่อันนี้กะถมเลยแม่นบ่นี่
เจ้าสิไปเอาอีกบ่
สิไปเอาอีกบ่ เออ
มันตายนี่ชื่อปากมันกินได้
<laughs> เบิ่งว่าพอหรือบ่พอเนาะ ไม้ใหญ่นี่เด้สะไผเอาขึ้นให้เจ้าซะ เออไอ้ธงพุ่นเนาะ
บักมันจะเคยมาเลี้ยงควายให้เด้
เออ เขาเจ้ามาเลี้ยงควายเขาเจ้าก็เห็นไม้ใหญ่
ได้ทำ
เออบอกให้เขาเจ้าเอาขึ้นให้ติ
พวกเจ้าเฮ้ยมันให้เช่าเฮ้ยมันเช่าพัก
ใครแน่บ่แดดมื้อนี้นะ เป็นเย็นๆ
มันมีได้มาเริ่ม โอ้ยมื้ออื่นก็ได้
ได้ถมอยู่ดอก โซนใส่บนมันรูปใหม่หน่อยก็ได้เนาะ จักโหลดซะนี่นะ
โอ้ไม่ชี้โลด
โอ้ สีโหลดได้อันสีโหลดได้กองใหญ่เติบเนาะ แบบนี้แล้วมันใหม่เอาไม้ตายมาใส่ทางปากจูดมัน ป้า พวมว่าบ่มีแดดมาแล้วบัดนี้แดดกันนะ
เอามีแดดแดดมาแล้ว
ห่มมาอีกแล้ว เปลี่ยนไวบรรยากาศเปลี่ยนไว มีแต่ซ้อนไม่น้อยใส่ เบิ่งก่อนติ ว่าสิพอหรือบ่พอกันบ่พอก็เอามาใส่อีก
บอกใส่อีก ใส่อีร้อน ดินทะลุดอก
หมักอื้อน้อยนะฮะกำลังออก เด้ เด้นะ เด้ฮะ
มากับพี่สิ
หาก็เป็นหมาก ของเจ้าบ่หรือของไผ
ของกูทั้งเม็ดขีด ก็เลยเปล่าอื้อของกูแล้ว อื้อนี่กูปูจะเดินชี้กูโหดเอา โอ้โห ใช่กระแมนจะเอาท่านไปเด็ดนี่กระแมน
คือมื้อวานนี่กับแม่เฮาเอาน้ำเจ้ามือเก่งใส่หน่อไม้ มืออื้ออะ มืออื้อ มันไก่น้ำมันถือกับพ้นตกใส่มันก็เกิด บอนนั่นยังต่ำอยู่ทางนั้น ทางนี้ดู นี่แล้วถือเลย ฝนตกขี้เลื่อยกับเปียก พักเลยเวลาอันนั้นเวลาถมกะมันก็บ่ไหลลง
มาถม
ไม่ตายเอาไปใส่ทางปากจูดเนาะอันนี้ ພໍບໍ່ນໍ? ດຽວເຮົາເກັບມາໃຫ້. ໃສ່ເບິ່ງ. ອຶບ ອຶບ.
ตัด ตัด กองใหญ่เติบ สี่รถ กองบักใหญ่ อึบ ตัวนี้ขุด มืดฝนเด้ <laughs> บ่ว่าสิตกอีกฝนก็ได้ <laughs> เป็นอากาศเย็นๆ อึบ ยัดใส่ปองไม้นี่ แล้ว โอ้ย เย็นเด้บัดนี้ ลมพัด เบิดแล้ว ใกล้เบิดแล้ว จะว่าพอบ่หรือเอาอีกเดี๋ยวนี้
หัวสิเอาอีก
เออ อยู่บันไดละพื้นหน่อยจ้ะนะ
เอ
เออ
ป้ารู้ไหมพุ่น อีร้อน
เพราะว่าอันข้างนี้มันก็จะโอเค นี่แต่ข้างนี้มันต่ำเนาะ อย่างมาซ้อนใส่ ชิ้นใส่เลย ตัวนี้ไม่ เบิดแล้ว บัดนี้สิไปเอาอีกล้อหนึ่งเนาะ มาซ้อนใส่ให้มันพอ ตัดแซมใส่ยำแถวนี้แล้วเนาะ เอามาก็ได้ เดี๋ยวยังเป็นฮูหลายอยู่ ยัดใส่แถวนี้แหละ <laughs> นี่บนนี้ก็ มื้อนี้ไคแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นฮ่มๆ โดยมื้อนี้กะทางน้องแหล่กะแวะมาเตาถ่านเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดย มากะทางแม่เฒ่าเพิ่นกะกองฟืน โดยกะแซมไม้น้อยใส่เตาถ่านเพิ่นนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยนอกจากคลิปนี้กะทางน้องแหล่กะสิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน โดยกะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเด้อ ที่ฮับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบ ที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อ จากคลิปนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ ขอกล่าวคำว่าสบายดี